ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนานานา
ลักษณะอาการของโรคข้ออักเสบประกอบไปด้วย หนึ่ง มีอาการปวดบวมที่ข้อต่อเล็กๆ โดยจะปวดที่บริเวณข้อมือและข้อเท้า สอง จะปวดข้อต่อโดยเฉพาะเมื่อตื่นนอนตอนเช้า หรือนั่งพักเป็นเวลานานๆค่ะ สาม จะรู้สึกปวด บวม และร้อนบริเวณข้อต่อในระยะเริ่มต้น และจะมีอาการกำเริบปวดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โรคเกาต์นะครับเป็นโรคข้ออักเสบ เฉียบพลันที่เกิดจากการที่ ผู้ป่วยมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงเกินกว่าค่าปกติ ระดับกรดยูริกในเลือดที่สูงเนี่ยทำให้มีกรดยูริกไปสะสมอยู่ในข้อและทำให้เกิดการอักเสบของข้อขึ้น โรคเกาต์นอกจากทำให้เกิดข้ออักเสบแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ตามมาที่สำคัญก็คือเกิด ภาวะไตเสื่อมหรือไตวายนะฮะเกิดความดันโลหิตสูงหรือว่าเกิดภาวะ โรค เส้นเลือดหัวใจอุดตันหรือว่าโรคของอัมพาตได้ โรคเกาต์นะครับมักจะเกิดขึ้นในคนสูงอายุนะครับทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะแต่ว่าผู้ชายเนี่ยนะครับมักจะเกิดตั้งแต่อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปนะแต่ผู้หญิงเนี่ยมักจะเกิดหลังจากที่ หมดประจำเดือนไปประมาณ ห้าถึงสิบ ปีเหล้าเบียร์นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีพวกสัตว์ปีกหรือเครื่องในสัตว์เหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารที่มีกรดยูริกสูงกว่าปกติแล้วก็จะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการอักเสบของข้อขึ้นทำให้เป็นโรค
จริงๆแล้วมีด้วยกันหลายสาเหตุมากเลยนะคะ แต่อันที่พบเยอะๆเลยคือเป็นอาการปวดหลังที่เกิดจากกล้ามเนื้อ อาจจะขัดยอกนะอักเสบขึ้นมา หรือปวดเป็นปม พวกนี้ก็ทำให้เกิดอาการปวดได้เยอะ แล้วก็พบได้บ่อยในหลายๆวัย โดยเฉพาะวัยทำงานวัยหนุ่มสาวนะคะ ส่วนสาเหตุอื่นๆที่เจอได้ในวัยสูงอายุก็คือ อ่าเกิดจากตัวกระดูกที่เป็นการเสื่อมตามวัย อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเส้นประสาทที่ถูกกดเบียด แต่คนที่เป็นไม่เยอะก็อาจจะปวดเป็นๆหายๆนะ แต่คนที่ปวดตลอดชา ก็คือมีการกดเบียดเส้นประสาทรับความรู้สึกคือชา หรือปวดร้าวลงขา หากพบร่วมกับอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ สามสี่ อาการนี้เป็นสัญญาณอันตรายที่คิด
นะครับโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทเกิดขึ้นได้กับคนทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่นั่งติดต่อกันเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนานๆโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรานั่งแล้วเนี่ยเราแนะนำให้นั่งประมาณหนึ่งชั่วโมงท่านเอง อย่าเกินหนึ่งชั่วโมงต้องมีการเปลี่ยนอิริยาบถนะครับถ้าเกิดเรานั่งต่อเนื่องกันเป็นระยะต่อเนื่องนานๆเกินกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นั่งต่อเนื่องระยะเวลานานๆทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะก่อให้เกิดหมอนรองกระดูกเนี่ยเสื่อมแล้วก็มีการแห้งแล้วก็ทำให้เกิด โรคเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่เราเรียกกันว่ากระดูกทับเส้นได้พวกนี้จะมีอาการรุนแรงถึงขนาดมือชาและมืออ่อนแรงแล้วก็ไม่สามารถที่จะขยับแขนหรือว่าเคลื่อนเคลื่อนไหวใช้มือนั้นได้ครับ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนานานา